สวัสดีครับ ผมประดิษฐ์ สั่วแซงอิ้วผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 17 ตำบลท่าแซะ อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพรครับ ส่วนหนึ่งผมก็ เป็นครัวเรือนต้นแบบของโครงการโคกหนองนาโมเดลนะเป็นคณะกรรมการกลุ่มบ้าง ประธานกลุ่มบ้าง แล้วก็เป็นที่ปรึกษาของกลุ่มออมทรัพย์บ้านในเลาะนะครับ ส่วนหนึ่งวิถีปฏิบัติในชีวิต นะครับ ก็เป็นตัวอย่างต้นแบบให้กับ พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านนะครับ ก็เรา ก็จะทำเป็นแนวเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ตามรอยพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และส่วนหนึ่งในหมู่บ้านผมก็จะปฏิบัติตามในแนวนั้นกัน เกือบทุกครัวเรือนนะครับ เราจะเห็นได้ว่า ในหมู่บ้านจะมีครัวเรือนที่มีป้ายของเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ ซึ่งพวกเรา ก็ได้รับการอนุเคราะห์ได้การช่วยเหลือมาจากกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ ส่วนอื่นๆก็ประกอบด้วยการทำ สวนครัว ที่พึ่งพาตัวเองได้ เช่นครัวเรือนทำรั้วครัวกินได้อะไรแบบนี้นะครับ ในส่วนของผมที่เป็นโมเดลของโคกหนองนา ผมก็จะเน้นการว่า พืช ต้องเป็นครัวเรือนหนึ่งที่ต้องพึ่งพาซึ่งกันและกัน นะครับมะละกอของผมทุกต้น ไม่มีล้ม ลูกดอกก็ไม่ล้ม เพราะเหตุใดครับ เพราะเหตุว่าบนพื้นดินชั้นล่างของผมมีหญ้าช่วยกันดึงช่วยกันประสานนะครับ เราไม่ต้องใช้ไม้ค้ำ นะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววัชรีจัตวานิชค่ะ อาชีพหลักก็คือสวนปาล์ม อาชีพเสริมก็คือเลี้ยงสุกรขุน เลี้ยงวัวเพื่อว่าให้มูลเนี่ยที่เขาถ่ายลงในสวนได้เป็นปุ๋ย พอดีโชคดีเรามีผู้ใหญ่ที่เก่ง แกพยายามที่จะหาอาชีพเสริมมาให้กับสมาชิกในหมู่บ้าน เพื่อให้เป็นเศรษฐกิจพอเพียงให้ชาวบ้านช่วยเหลือตัวเองได้ ที่บ้านก็คือจะมีสระเลี้ยงปลา ปลาก็คือไม่ได้ซื้อ จากผู้นำหมู่บ้านเขาเอามาให้ แล้ว ผัก บางอย่างเช่นมะนาว ขนุน พริกไทย ผู้ใหญ่ก็ประสานให้กับ ศูนย์หม่อนไหม ให้มามอบ ต้นพันธุ์ เพื่อว่าให้เราได้ หากินหาใช้ได้เองในสวนไม่ต้องไป หาซื้อ จาก ตลาดหรือแหล่งอื่น เพื่อให้ได้ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ ที่จะซื้อจำเป็นก็คือเฉพาะเนื้อสัตว์ ที่จะต้องเอามาประกอบอาหารเท่านั้น
นี่พี่สาวนะชื่อจริงชื่อซ้ำเนียงวิมลซี่ค่ะ และเริ่มเดิมที่ได้มาเป็น ได้เลี้ยงผึ้งนี้เมื่อก่อนหน้านี้มีผึ้งอยู่ในบ้านค่ะคิดว่าจะทำอย่างไรให้ผึ้งเข้ามาเข้าบ้านเล็กบ้านเล็กบ้านน้อยเนี่ย เลยก็ได้เข้ากลุ่มผึ้งได้กลุ่มผึ้งนะเขาแนะนำว่า ให้เอาทำรังทำบ้านหน่อยบ้านเหล็กให้เลยก็เอามาตั้งมาทำแบบนี้ค่ะตอนนี้ท่านก็มีทำไว้30ลังได้ แต่ว่าข้าวอยู่ก็เรา25ลังคือว่าหมายที่ทำนี้เอาหมายเก้าๆหมายเก้าๆเป็นฝ้าบ้านหรือว่าหมายด้านบางๆอะ ผิดทำเพื่อมาเองช่วยไม่ช่วยก็ใครก็อยู่เขาก็อยู่นะ คือปีที่ผ่านมาที่แล้วมา ได้50ขวด50ขวดก็จำหน่ายขวดละ305ก็ไม่เหลือ
นี่คือ โรงปุ๋ยของชุมชนก็ได้โครงการจากสมาชิก แล้วก็ ใช้งบประมาณของสมาชิกทำแล้วก็ชาวบ้านก็ทำมาติดต่อโดยตลอดเราไม่ได้จำหน่ายแต่ว่าเราทำเพื่อให้เกษตรกร ใช้ลดต้นทุน แล้วก็เพิ่มสมาชิกขึ้นมาเรื่อยๆว่าเราไปศึกษาได้มาจากในส่วนของโครงการสมาชิกหมายถึงจะมีปราชญ์มี อะไรเหล่านี้ในหมู่บ้านเราก็พามาแต่แล้วความหลากหลายของตัวของปราชญ์เนี่ยปราชญ์เขาก็ เข้าไปอบรมแล้วก็ได้วิชามาว่าเราเอาปุ๋ยของเราไปผสมตัวสูตรเช่นมีแมกนีเซียม อะไรแคลเซียมแล้วก็อะไรเหล่านี้เราซื้อมาคลุกเคล้ากันแล้วก็ใช้และได้ผลเป็นอย่างดีปัจจุบันผมมาเป็นผู้ใหญ่ ผมก็บูรณาการจากโรงของเดิมนะครับโรงของเดิมมาทำต่อ แล้วก็ให้โรงปุ๋ยได้ทรงไว้นะครับครับ